สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 1 เมษายนนะคะ คุณได้ 8 ดาบเขาได้ 4 เหรียญ วันนี้ต้องระวังปัญหานะคะ เข้ามาปัญหาที่อาจจะทำให้เรารู้สึกหนักใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้หาทางออกไม่ได้ ยังไงก็ต้องใจเย็นๆนะคะ รับมือกับมันให้ดีนะคะ ทุกปัญหามีทางออกเสมอแหละ แล้วก็ความสามารถของคุณกรกฎเนี่ยก็เอาชนะได้ทุกปัญหาอยู่แล้วนะคะ ต้องมั่นใจเนาะอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แฟนได้ 4 เหรียญวันนี้ไพ่เขาดีนะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินก็มั่นคงดีนะคะ มีเงินเหลือเก็บ เรื่องความสัมพันธ์เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิม มีไพ่ Children แล้วก็ Reconsider ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามีปัญหาเนี่ยเคลียร์ได้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ได้เริ่มต้นกันใหม่ อันนี้ไม่ต้องห่วง ให้ไปห่วงเรื่องอื่น ๆ ดีกว่านะคะ รอบๆตัวเนาะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ วันนี้งานเข้านะคะ ปัญหาเยอะรอบๆตัว อยากให้โฟกัสที่เรื่องของปัญหาไปก่อน ความรักต้องพักเอาไว้ก่อนเลยนะคะ